สั่งจิตยังไงให้เงินไหลเข้าตลอด ถ้าคุณอยากจะสั่งจิตให้เงินไหลเข้าตลอดนะ คุณต้องรู้หนึ่งอย่าง เงินไม่ได้มาจากลูกค้า เงินไม่ได้มาจากเจ้านาย เงินไม่ได้มาจากสินค้า เงินแค่ผ่านลูกค้า ผ่านเจ้านาย ผ่านสินค้า สินค้าหรือลูกค้าเป็นเพียงแค่ทางผ่านของเงินเท่านั้นสมมติว่าวันนี้ถ้าคุณเห็นโฟลว์ของเงินนะ คุณจะเห็นว่าเงินมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะวิ่งจากบางคนอาจจะโอนตังซื้อกับข้าวอยู่ ให้ค่าเทอมลูกอยู่ บางคนอาจจะโอนตังลงทุนธุรกิจอยู่ ถ้าคุณเห็นว่าเงินมันทำงานยังไง ถ้าคุณมีสายตาที่มองเห็นได้เนี่ย เงินมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะ แต่ปัญหาคือทำไมมันไม่โอนมาให้คุณเท่านั้นเอง จิตของคุณหรือใจของคุณหรือไวเบรชันของคุณ มันยังไม่เป็นไวเบรชันที่มันดึงดูดเงิน คุณจำคำนี้ไว้นะ เงินไม่ได้มาจากลูกค้า เงินไม่ได้มาจากสินค้า มันเป็นเพียงแค่ทางผ่านของเงินเท่านั้น เราจะไปเน้นที่การกระทำภายนอก ต้องทำอะไรถึงเงินจะเข้ามา เราก็อาจจะคิดว่าเราต้องไปดูว่าสินค้าไหน มันน่าจะติดตลาดมากที่สุด เอาสินค้านั้นมาขาย แล้วต้องปิดการขายยังไง ถึงจะปิดการขายได้มากที่สุด ต้องปิดการขายแบบนั้น เมื่อคุณบอกว่าเงินมาจากปัจจัยภายนอก คุณจึงไปเน้นอยู่ที่ปัจจัยภายนอกทั้งหมด เพื่อที่จะได้เงินมาครับ ผมจะบอกให้นะสิ่งที่ผมจะบอกสวนแล้วผมจะบอกตรงข้ามกับสิ่งที่คุณอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมา ฝรั่งถ้าเป็นสาย spiritual สายจิตวิญญาณก็จะบอกว่า โลกนี้มาจากการกระทำ 20% มาจากจิตใจ 80% แต่วันนี้ Coach Bank ผมจะบอกว่าสิ่งใดๆก็ตามเกิดจากภายใน 100% ภายนอกแทบไม่มีผลเลยครับ แม่งสวนทางหมด แต่ผมไม่สวนทางกับคนคนหนึ่งนะ นั่นคือพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแต่ใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ทำบุญเนี่ยเป็นกุศโลบายครับ บุญจริงๆนะรากศัพท์ของมันจริงมันแปลว่าชำระล้าง หมายถึงอะไร ก็คือเหมือนกับคุณกระเทาะความขุ่นมัวของใจทำให้ใจมันใสมากขึ้น คือไวเบชันมันสูงขึ้น เมื่อไวเบชันมันสูงขึ้น เมื่อใจมันใสมากขึ้นปั๊บตัวนี้แหละเป็นตัวแหล่งดึงดูดสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นข้างนอก ต่อให้คุณเสียตังค์ มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณทุกข์อะต้องใช้เงิน เงินไม่พอ ต้องจ่ายหนี้ ต้องจ่ายอะไร มีกฎอยู่แค่ข้อเดียว คุณต้องห้ามทุกข์กับมันฮะ ยิ่งคุณทุกข์กับสิ่งใดๆที่เกิดขึ้น คุณกำลังออเดอร์สิ่งนั้นเข้ามาเพิ่มครับ แต่ถ้าคุณไม่ทุกข์ มันจะไม่เข้ามาเพิ่ม คุณสังเกตไหมชีวิตคุณเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะ repeat ซ้ำๆตลอด ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินรูปแบบไหน ปัญหาการเงินรูปแบบนั้นมันจะ repeat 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 มันจะซ้ำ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 ตลอด คือปัญหามัน repeat ซ้ำทุกรอบครับ มันไม่เกี่ยวกับดวงว่าเพราะดวงคุณทำคุณกับคนไม่ขึ้น ดวงคุณอาภัพคู่ ดวงคุณไม่มีลาภไม่ได้เกี่ยวฮะ แต่มันเกี่ยวอยู่ที่ว่าทุกครั้งที่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิด และคุณไปทุกข์กับเหตุการณ์นั้น คุณไม่รู้จักปล่อยวาง โฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ยกเว้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำให้คุณมีความสุข บางคนก็บอกอ้าวปฏิบัติธรรมเขาบอกให้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ความหมายผมคืออย่างนี้นะฮะแต่คนปฏิบัติธรรมจะได้ยินคำนี้ครับ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยฮะสมุทัยแปลว่าสาเหตุแห่งทุกข์ครับ ดังนั้นการที่คุณไม่ส่งจิตออกนอกคือไม่โฟกัสกับสิ่งที่ไม่เห็นอยู่ตรงหน้าครับจำคำนี้ไว้ฮะขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ gratitude เท่ากับ increase ฮะยิ่งขอบคุณสิ่งไหนสิ่งนั้นยิ่งเข้า ขอบคุณสิ่งที่ดีที่มีอยู่ตอนนี้สิ่งดีจะเข้า complain สิ่งไหนสิ่งไม่ดีจะเข้ามาอีก